สวัสดีครับ มาพบกับ Condodo Studio วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 5 อันดับละครเรตติ้งสูงสุดตลอดกาลของช่อง ONE HD 31 ซึ่งในตอนนี้นะครับผมละครเรื่องมงกุฎดอกหญ้าที่เคยทำสถิติสูงสุดนะครับโดยการทำเรตติ้งอยู่ที่ 5.4 ล่าสุดก็โดนเบียดตกอันดับจากอันดับ 5 เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับละครสูงสุด top 5 ตอนนี้นะครับผมมีเรื่องไหนกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 5 เสียงเอื้อนสะเทือนดาว ละครที่ได้พระเอกพอยชลวิทย์มาประกบคู่กับนางเอกสาวไข่มุกรุ่งรัตน์นะครับผมกับเรื่องราวการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อไปให้ถึงดวงดาว สามารถทำเรตติ้งได้สูงไปจนถึง 5.5 ครับ อันดับที่ 4 ดงพญาเย็น ละครที่เพิ่งออกอากาศจบไปสดๆร้อนๆเลยนะครับผมกับละครเรื่องนี้ที่ทุ่มทุนทำ CG อลังการมากกับเรื่องราวแฟนตาซีสุดๆครับได้พระเอกพอยชลวิทย์อีกแล้ว มาประกบคู่กับนางเอกสาวเชอเบลลาลาลิน เรื่องนี้สามารถทำเรตติ้งพุ่งสูงไปจนถึง 6.2 เลยครับ อันดับที่ 3 นางฟ้าลำแคนละครในปี 2563 กับการที่ได้พระเอกทอยปฐมพงศ์มาประกบคู่กับนางเอกสาวไข่มุกรุ่งรัตน์กับเรื่องราวการดิ้นรนการต่อสู้ ผสมกับการเป็นละครเพลงลูกทุ่งนะครับแนวที่ช่องวันถนัดเลย จึงไม่แปลกครับที่เรื่องนี้จะกลายเป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดไปจนถึง 6.3 ขึ้นแท่นเป็นละครเย็นที่ทำเรตติ้งสูงสุดเลยครับ อันดับที่ 2 เมีย 2018 ละครในปี 2561 ที่ได้คู่ขวัญอย่างป้องณวัฒน์กับบีน้ำทิพย์มาประกบคู่กันอีกครั้ง ในละครที่สะท้อนปัญหาครอบครัวปัญหาชีวิตคู่ที่เกี่ยวพันมากับมือที่ 3 นะครับ โดยเรื่องนี้ได้นางเอกสาวมารีเบอร์เนอร์มาพลิกบทบาทร้ายครั้งแรกนะครับผมที่ต้องบอกเลยว่าเด็ดสุดๆ จัดจ้านสุดๆ และยังมีการแจ้งเกิดให้กับพระเอกฟิล์มธนภัทรไปอีกด้วย กับเรื่องราวที่เขียนออกมาได้ทันสมัยมากๆเลยนะครับ บทเรื่องนี้จึงไม่แปลกที่จะโดนใจคนในยุค 2018 สุดๆ จนสามารถทำเรตติ้งพุ่งสูงไปจนถึง 6.4 กลายเป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดของช่องวันในขณะนั้นเลยแหละครับ อันดับที่ 1 วันทอง ละครในปี 2564 อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมที่เป็นการนำวรรณคดีไทยที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ มาให้นักแสดงตัวท็อประดับแม่เหล็กอย่างไมดาวิกา ป้องณวัฒน์แล้วก็ชาคริตแย้มนามนะครับผมได้มาโชว์ฝีมือกับเรื่องราวของขุนช้างขุนแผน แล้วก็แม่วันทองนะครับผมให้ทุกคนได้ประจักษ์กัน เรื่องนี้บอกเลยว่าองค์ประกอบทุกอย่างดีงามมากๆ จึงไม่แปลกที่จะสามารถทำเรตติ้งได้สูงไปจนถึง 7.6 เลยนะครับผม ขึ้นแท่นเป็นละครทำเรตติ้งสูงสุดของช่อง ONE HD 31 ในขณะนี้ ล้มแชมป์เมีย 2018 ที่ครองแชมป์มาได้ถึง 3 ปีไปอย่างง่ายดายเลยครับ ครับ และนี่ก็เป็น 5 อันดับละครเรตติ้งสูงสุดตลอดกาลของช่อง ONE HD 31 ในขณะนี้ ซึ่งก็ต้องขอต้อนรับดงพญาเย็นนะครับผมที่เข้ามาเบียดอันดับนะครับเสียงเอื้อนสะเทือนดาวให้ตกไปจากอันดับ 4 ไปอยู่อันดับ 5 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขอเสียใจด้วยกับมงกุฎดอกหญ้าที่หลุดอันดับไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้มีเรื่องไหนที่คุณชื่นชอบกันบ้างนะครับใน 5 เรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วในอนาคตมีเรื่องไหนเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งสำหรับวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ